สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมีน้ำใจ ตะกี้เราพักเซเว่นนะครับ ดื่มน้ำปัสสาวะเอ้ยไม่ใช่ ถึ <laughs> งจะมีแดดก็เย็นนะครับพูดเป็นงั้นแหละดูดิดำหมดแล้วเนี่ยกูเนี่ยรีบไปไหนกูด่าเลย แหมทำเป็นจะแซงไงรถกูแรงกว่ามึงไอ้ชิบหาย โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้นะครับผม พระพิฆเนศ กับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะเจมิวสักเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันครับวันนี้เราไม่ได้ไปทำงานหรือเรื่องงานนะวันนี้เราไปเที่ยวกันนะครับผมที่ อุทยาน พระพิฆเนศนะที่ฉะเชิงเทรานะครับผม ร้อนว่ะโอ้ย ถุงมือก็ไม่ได้ใส่มานะครับรีบนะครับผม วันนี้พาเมียไปเที่ยวกันครับเมียซ้อนอยู่ข้างหลังนะฮะ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม Let's go ครับผมไปเราจะขี่แบบ ชิวๆนะครับเราจะไม่รีบนะเพราะว่ามีคุณ ภรรยานั่งมาด้วยนะครับวันนี้พาเมียไปเที่ยวนะครับทริปพาเมียไปเที่ยว เดี๋ยวเราก็จะตั้งคลิปชื่อคลิปว่าทริปพาเมียไปเที่ยวนะครับ ดีป่าวะ <laughs> เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาดีนิ้วไป ว้าวเหยียบแล้ว โอเค เราก็จะออกมาทาง เส้นอะไรนะ เส้นลาดกระบังนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ลาดกระบัง ลาดกระบัง <laughs> อากาศร้อนมากเลยถุงมือก็ไม่ได้ใส่ดำหมดแล้ว ไหนใครบอกว่าหน้าฝนวะ โอ้โคตรร้อนเลยพี่น้อง ร้อนจริงนะ ขี่ชิวๆนะครับเราไม่ขี่เร็วนะครับเพราะว่า เรา safety สองคนด้วยวันนี้ ขี่เร็วไม่ได้ เข้าเขตฉะเชิงเทรา นะครับ กลุ่มข้างหน้าน่าจะไปตกปลานะผมว่ามี ถือเบ็ดกันด้วยนะครับผม ตกปลาบางปะกงวะ แดดแรงอยู่ มือผมไหม้มาแล้ว ไม่ดูเลย ดูเลยถอดนาฬิกาออก โอ้โห ตอนแรกผมใส่นาฬิกาไงแต่ทีนี้มัน ใส่นานๆไปแล้วมันรู้สึกเฮ้ยเหล็กมันร้อนไงแล้วผมก็ถอดออกพอถอดออกเป็นอย่างนี้เลย เฮ้ย โอ้ my god ดำกับข้า ข้าวอ่ะ เขามีน้ำใจแต่ถ้าผมมีเงินสด ผมซื้ออยู่นะ แต่เงินสดผมไม่มีมีแต่ เงินในบัญชี พี่จะรับโอนไหมล่ะ <laughs> ก็ ขอให้ขายได้หมดไวๆนะครับพี่จะได้รีบกลับบ้านนะครับผมอากาศมันร้อนมากครับตากแดดไม่ดี น็อกแดดได้เลยนะนี่ เดี๋ยวเราเจอสามแยกเราเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็ตรงไปนิดนึงแล้วก็ไปเจอเลี้ยวอยู่ตรงแยกแล้วตรงไปตรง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 เฮ้ย ลิ้นกูพันหมดแล้วเนี่ยไอชิบหาย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนะครับเหยียบเลี้ยวขวานะครับ <laughs> เลี้ยวซ้ายไปถึงเจ้านะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกแฟนให้ดู GPS นะว่า สถานที่ตรงนั้นคือไปทางไหนนะ <laughs> ผมก็ไม่เคยไปนะ โอเค ตะกี้เราพักเซเว่นนะครับ ดื่มน้ำปัสสาวะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> กินน้ำนะครับผมดื่มน้ำนะครับผม แล้วก็ จะเดินทางต่อครับเพราะว่ามัน อีกไกลเลยนะครับผมอีกประมาณ19 โลนะครับโอเค ไปกันต่อ อากาศนอกเมืองนะครับดูดิโอ้ยเย็น ถึงจะมีแดดก็เย็นนะครับ พูดเป็นงั้นแหละดูดิดำหมดแล้วเนี่ยกูเนี่ย <laughs> หยอกหยอกครับ รถสวย BMW วิ่งไหลทางไม่ได้ดูดิ ทั้งหินทั้งทรายเต็มไปหมด มีทางเดียวต้องรีบแซงคันนี้ ไปแล้ว นี่ แซงซ้ายใครเขาสั่งเขาสอนกูเนี่ย รีบไปไหนกูด่าเลย แหมทำเป็นจะแซงไงรถกูแรงกว่ามึงไอ้ชิบหาย เราจะไม่หัวร้อนเราจะไม่หัวร้อน <laughs> หยอกนะครับหยอกนะครับ เลี้ยว โอ้ มะพร้าวน้ำหอม วาซ่า <laughs> หอมจริงว่าวะไอ้เหี้ย มา อุทยาน พระพิฆเนศ ครับ เดี๋ยวมันก็จะมีป้ายบอกไปเรื่อยๆนะทุกคน ตั้งกระนาโดเจยืนด้วยอันเบลอเลยครับ ไม่รู้ว่าใหญ่หรือเปล่านะครับ วัดห้วยไทร ว่าไม่ได้เลยนะเนี่ยคนมาเยอะไม่ใช่เล่นเลยอ่ะ ติดหนักวัดสมานอีก
ป้ายห่าง2 กิโลรถติด2 กิโลเลยนะ
โอ้รถติด2 กิโลเลยเหรอโอ้ แฟนผมบอกว่าป้ายห่าง2 กิโลครับแสดงว่าติด2 กิโลเลยนะเนี่ย โอ้แสดงว่าคนมาเยอะนะครับ โอ้สุดยอดมากเลยอ่ะ โอ้แสดงว่าคนเยอะแน่เลยวันนี้วันอาทิตย์ด้วย เดี๋ยวนะ อ๋อ โอ้รถเสีย รถเสียอ๋อรถเสีย ปะโถเอ้ยรถเสียโอ้ย ไป เดินทางก็ไม่เสียว่ะไม่น่าเสีย ฮะ
จอดที่มะพร้าวนะตอนนั้น
โอ้ติดยาวไปถึงนู่นเลย ไอ้ป๊าดพี่น้องนู่นนู่นยืนอยู่นู่นยืนอยู่นู่น นู่นน่ะมองไปไกลๆไหมนู่นน่ะ นู่นน่ะทุกคนนู่นเห็นป่ะ ติด2 กิโลกว่าแล้วเนี่ย ดูดิ ติด2 กิโลกว่าแล้ว คิดดูตั้งแต่หน้าทางเข้าตรงนู้นน่ะติดมาจนถึงตรงนี้ดูดิ ทุกคนใครที่เอารถยนต์มานะพลาดผมบอกเลย ไอ้พวกที่รถยนต์ที่ติดอยู่ตรงนู้นเราถึงนี่คงประมาณสัก4 โมงเย็น <laughs> จริงๆดูดิ รถยนต์นี่ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะผมบอกไว้ก่อนนะดูดิเห็นไหม ใครคิดจะเอารถยนต์มาคิดสมัยนะครับสำหรับ สถานที่ตรงนี้นะ ผมบอกเลยยิ่งเป็นวันอาทิตย์ด้วยตายผมบอกเลย เราสบายเรามอไซค์เราซิกแซกได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ท้ายที่สุดก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวไปเข้าไปกราบไหว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ ลงก่อน โอเค ถึงแล้ว <laughs> ร้อนมากเลย เนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้นะครับผม พระพิฆเนศ ไป ในที่สุดเราก็ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะผม โอเคสำหรับทริปนี้นะฮะถือว่าสุดนะกับการที่เจอกับเหตุการณ์รถติด <laughs> โอเคครับผมทริปนี้สุดจริงๆครับรถติดทั้งร้อนทั้งรถติดทั้งโอ้โหอึดอัดมากเลยนะฮะกับการที่เราไปยืนตรงนู้นแล้วคนเยอะมาก กับการที่เราต้องเจิมครับผมเจิมทั้งสองข้างเลยนะนี่เห็นไหม ดูอีกข้างหนึ่งครับ จริงๆมันมีเจิมกลางหน้าผากด้วยแต่ว่าคิวมันเยอะเกินนะครับผมก็เลยที่จะเลือกที่จะเอาแค่ฝ่ามือ นะครับ ขอบคุณสถานที่นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่อยากมาสถานที่ตรงนี้มาได้เลยนะครับ ก็คืออะไรนะอุทยานพระพิฆเนศ มากันได้มากันได้โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับใครที่ชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด subscribe ผมด้วยนะครับผม โอเค bye bye ครับเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วครับเพราะว่าแบต GoPro ใกล้จะหมดแล้วนะครับผม bye bye โชคดีครับ เจอแพนด้านะครับหลิมปิง หลิมปิง หลิมปิง <laughs> ไปกลับบ้านดีกว่า